ว่าไงครับคนสวย
พี่เมื่อกี้พี่ถอดแมสหนูทำไม
ว่า อ้าวก็พี่ขอดูหน้าน้องดีๆน้องไม่ให้พี่ดูไงคะ
พี่น่ากลัวว่ะ แล้วพี่มาถอดทำไมอ่ะ
น่ากลัวอะไร อ้าวก็พี่อยากจะรู้ไงว่าคนที่มาส่ง
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรมาถอดแมสหนู
อ้าวทำไมพี่จะไม่มีสิทธิ์ฮะก็พี่
สิทธิ์อะไรคะ
อ้าวก็สิทธิ์พี่เป็นคนสั่งของหนูเป็นคนสั่งของให้พี่ในเมื่อหนูมาส่งของให้พี่ปุ๊บพี่ก็ต้องดูสิครับว่าคนที่มาส่งของพี่หน้าตาเป็นยังไงเป็นคนยังไง
มันมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอคะมันไม่ได้นะ
อ้าวทำไมครับพี่ต้องดูไงครับว่า
พี่มาถอดแมสหนูแบบนี้ได้มันไม่ได้ค่ะ
อ้าวก็พี่ไปทำอะไรพี่ก็แค่จับหน้านิดเดียวเอง
ไม่ได้ค่ะพี่อย่ามาใกล้ตัวหนูนะ
เอ้ยทำไมจะไม่ได้แหมของแค่นี้เอง
พี่น่ากลัวหนูมาส่งของมันก็จบแล้วมาเอาแมสออกทำไมอ่ะมาดึงออกอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะกูเอาออกไม่ได้ไงกูแค่อยากจะดูไง
เฮ้ยทำไมต้องพูดกูมึงด้วยหนูพูดกับพี่ดีๆนะพี่มาเอาแมสหนูออกมันก็แย่มากพอแล้วมาขึ้นกูมึงกับหนูอีกอ่ะ
เฮ้ยมันไม่แย่ไม่แย่หรอกคือพี่เนี่ยต้องการจะดู
พี่อย่าเพิ่งเดินมาคุยดีไม่ต้องเดินมาค่ะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะคุยให้มันรู้เรื่อง
เอาไม่เดินได้ไงเฮ้ยมันบ้านพี่ฮะเฮ้ยมึงยังไงเนี่ยฮะมึงมาส่งของบ้านกูทำไมมึงขึ้นอย่างงี้ฮะแล้วมึงมาพูดอะไรกับกูอย่างเงี้ยฮะมาด่าชอนี้ได้ไง
พูดดีๆนะ เฮ้ยทำไมต้องขึ้นกูมึงอ่ะ ก็ส่งของเสร็จก็ถูกแล้วแต่ถ้ามันต้องแมสเอาแมสออกทำไมตอบมาดีๆดิ
อ้าวก็กูอยากจะรู้ไงคนมาส่งของกูหน้าตาเป็นยังไง
จะรู้ไปทำไมคะรู้ไปแล้วได้อะไรหรอ
อ้าวกูจะได้รู้ไงฮะว่าคนมาส่งของกูเป็นไง จริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามิจฉาชีพหรือเปล่าแล้วของที่มาส่งเนี่ยเป็นยังไง
ไม่จริงมิจฉาชีพอะไรของก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
อันไหนอ่ะไหนอ่ะ
แล้วก็ส่งแบบพี่เอาเข้าบ้านไปแล้วไงเอาเข้าไปเก็บแล้วไง
อ้าวก็ใช่ไงก็กูต้องดูไงอ้าวกูก็ต้องดูในคนส่งหน้าตาเป็นยังไง
พี่ก็ดูของมาดูหน้าหนูทำไมพี่ตลกปะเนี่ย
อ้าวกูก็ต้องดูไม่ตลกกูตลกตรงไหนฮะมึงเนี่ยแหละมึงนั่นแหละมึงอะน่ากลัวกูอีก
พี่ไม่ตลกตอนนี้พี่น่ากลัวมากเลยอ่ะพี่โรคจิตปะเนี่ย พี่โรคจิตปะเนี่ย
กูเป็นโรคจิตกูไม่ได้โรคจิตอะไรเลย
พี่กำลังเป็นโรคจิตอยู่พี่รู้ตัวหรือเปล่าท่าทางพี่น่ากลัวมากเลยดูดิ
จิตตรงไหน พี่จิตตรงไหนน้องพี่จิตตรงไหน
ตรงนี้แหละพี่ต้องเดินเข้ามาพี่อยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวทำไมล่ะพี่เดินแค่เนี้ย
ไม่ต้องเดินเข้ามาพี่
อ้าวถนนสาธารณะพี่จะเดินไม่ได้ยังไงเฮ้ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ยอยู่ๆก็มาเดินด่ากูเนี่ยเฮ้ยมายืนด่าบ้านกูนะไปเลยมึงไปจากบ้าน
ดูดิท่าเดินก็ประหลาดแล้วว่า ด่าตรงไหนหนูไม่มีคำด่าสักคำเลยนะ
นี่มึงมาทำอะไร
อ้าวเขามาส่งของให้พี่ไง
เอาแล้วมึงส่งเสร็จยัง
ส่งเสร็จแล้ว
เอาส่งเสร็จแล้วก็ใส่หัวพี่ดิ
แต่หนูอยากรู้พี่ถอดแมสหนูทำไมพี่มาทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาก็ทำไมอ่ะก็กูจะดูไงว่าหน้ามึงเป็นยังไง
แล้วดูแล้วพี่ได้อะไรขึ้นมา
อ่ะมีหูมีตามีจมูกมีปากหรือเปล่า
แล้วยังไง
ฮะอ่ะเสร็จแล้วกูจะได้รู้ไงว่าโอเคหน้าตามึงเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะ
แล้วยังไงต่อ เอาให้รู้เลยเจอแน่เอาคลิปนี้เดี๋ยวคลิปนี้ไปลงแน่
เอาก็เรื่องของมึง เรื่องของมึงจะไป
พี่น่ากลัวมากเลยอยู่ยังไงเนี่ยอยู่คนเดียวปะเนี่ยมีใครคบปะเนี่ยฮะไม่มีใครคุยด้วยเหรอ
เรื่องของกูไป เลยมึง
เอาอีกอะไรอ่ะไปไหนอ่ะจะให้ไปไหนรถอยู่นู่นเขาพี่อย่าเข้าบ้านไป
เอาทำไมถนนสาธารณะ
เอาหนูจะไปเอารถหนูพี่ก็หลบดี
ทำไมอ่ะ ก็กูจะยืนตรงนี้มีปัญหาอะไรมึงก็เดินอ้อมไปดิ
อ้อมไปไหนอะให้อ้อมไปไหนอะ
เอาทำไมอ่ะมึงจะมาอะไรกับกู
จะเอารถไงพี่โรคจิตพี่เข้าบ้านไปเลยนะโรคจิตจะถอดแมสแล้วดูดิดูดิ
เอามึงก็เอาไปดิ เอาทำไมแล้วกูอยู่อย่างเงี้ยบ้านกูทำไมบ้านกูทำไม
ท่าทางน่ากลัวมากเลย
ฮะทำไมบ้านกูทำไมล่ะเดี๋ยวกูจะนั่งมีปัญหาอะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาออกไปจะเอารถเอาออกไม่เอาพี่
ฮะ เอาก็เรื่องของมึงดิมึงมาทางไหนมึงก็ไปทางนั้นเนี่ยเรื่องของมึง
น่ากลัวมาก พี่ออกไป
จะไปไหนอะบ้านกูอยู่เนี่ย
ก็เข้าบ้านไปดิ
ก็ทำไมกูไม่เข้าอ่ะมีปัญหาอะไรมั้ยเอามึงจะมาเถียงอะไรเนี่ยมึงจะมาเถียงอะไร
นี่รถหนูไงพี่นั่งรถหนูได้ยังไงอะ พี่นั่งรถหนูเนี่ยหนูไปแล้วไม่เอาแล้ว
ฮะ มึงจะมาเถียงอะไรมากมายเนี่ยฮะ
คุยกับพี่เอานะกูไม่ต้องเข้าบ้านไปเลยพี่
มึงหยุดเลยนะ
หยุดแล้วไงพี่หยุดไม่ต้องเดินเข้ามาเลย
ฮะหยุดพูด หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ชี้หน้าทำไม ชี้หน้าทำไม
กูบอกให้มึงหยุด
ไรเดอร์ก็คนนะพี่พยายามแบบนี้ได้ไงอะ
ทำไมจะทำไม่ได้มึงมาส่งของบ้านกูอะแล้วมึงมาชี้หน้าด่ากูได้ไงเฮ้ยมันอย่างนี้มันยังไงอะกูฮะ
พี่ก้าวก่ายอะ แล้วพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมกูจะทำไม่ได้อะฮะ
พี่เข้าบ้านเถอะขอร้องขอร้องละพี่ขอ้ร้องละขอร้องละพี่เข้าบ้านเถอะจะเอารถแล้ว
โอ แม่ง
จะเอารถจะเอารถพี่
ฝากไว้ก่อนนะมึงมาส่งของเมื่อไหร่มึงโดนกูแน่
เดี๋ยวเจอกันแน่เดี๋ยวเจอกันใหม่แน่เอาคลิปนี้ไปส่งตำรวจแน่ เข้าบ้านเลยพี่น่ากลัวมากเลยอะ